เลยนะ
ไปเลยเหรอครับสวัสดีครับ
วอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไปถึงพี่พี่เขา
ไป
อย่าอย่าตลกดิลูกเอาขายล่อก่อน โอเคอ่ะนะ
ไปเลยนะ อ่ะวอร์ขาวันนี้
อ่ะ วอพูด วันนี้เขาเรียกว่าโชว์สปิริตมากอะไรอย่างเงี้ยเป็น
สู้มากเออ
ใช่
ไงบ้างสำหรับอาการเจ็บป่วยของเรา
คือก็เป็นเอ็นไขว้หน้าขาดนะครับก็เลยได้ผ่าตัดแต่งเย็บเข้านิดนึงครับแล้วก็แล้วก็พยายามทำ กายภาพหรือว่าทำอะไรให้ให้มันสามารถกลับมาเดินได้ไวที่สุดทุกวันนี้ก็คือ คือพัฒนาการก้าวกระโดดจนจนหมองงว่า เฮ้ยนายนายจะรีบเดินไปไหนคือคือทุกทุกอย่างเป็นในทางเกินเกณฑ์หมดทุกอย่างคืองอขาได้มากกว่าองศาที่กำหนดไว้หรือว่าการเดินได้แบบแข็งแรงทุกอย่าง
เราคิดไหมว่ามันจะต้องมาถึงกับเออต้องมาผ่าตัดต้องอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้น
ไม่เคยคิด รู้เปล่าครั้งเนี้ย ผ่าครั้งเนี้ยคือครั้งแรกที่ที่ผมเคยให้น้ำเกลือมาในชีวิต
ก็คือการพักฟื้น
ผมไม่เคยนอนโรงพยาบาลเลย
อ่า
ตั้งแต่เกิดมาครับแล้วก็ นี่คือครั้งแรกที่ผมได้เจาะสายน้ำเกลือ แล้วเป็นครั้งแรกที่ที่ได้ผ่าเลย
ผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ยเลย
ทุกทุกอย่างมันแบบโอ้ยิ่งใหญ่ไปหมดใช่ครับ
ตอนนั้นตกใจไหมหมายว่าพอพอพอหมอบอกว่ามันต้องถึงขั้นผ่าตัดแล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าต้องรักษาแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ตกใจเลยครับเพราะว่าคือจริงๆแล้วอ่ะเราเราไปหา ไปหาหมอมาครั้งหนึ่งแล้วแล้วมันก็จะเป็นตามขั้นตอนครับคือการ ดูอาการว่ากายภาพแล้วมันดีขึ้นหรือเปล่าสรุปแล้วมันมันไม่ได้ดีขึ้นแล้วก็ งองอขาไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วแล้วมีครั้งหนึ่งที่แบบโอ้จะ ที่มันพลิกพลิกไปครับก็เลยเข้าเข้าโรงพยาบาลไป
อ่า
เอ็ม อาร์ ไอ ก็ก็ได้รู้วันนั้นเลยว่าว่าเอ็นไขว้หน้าขาดแล้ว แล้วหมอก็บอกว่าควรจะผ่าตัดให้เร็วที่สุดก็เลยผ่าคืนนั้นเลย ก็มันมันมันไม่มีเวลาให้ให้แบบตื่นเต้นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
ไม่มีเวลาได้คิดเลย ก็คือหมอบอกว่าเออมันควรจะต้องผ่าตัดเลยต้องอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหม
เขาบอกว่าให้เร็วที่สุดแต่ผมก็ไม่คิดว่าจะเร็วแบบคืนนั้นเลย
คือนั้นเลยทีนี้มันระยะเวลาเราการพักฟื้นหรือระยะเวลาที่เราจะกลับมาใช้งานได้ปกติอะไรเงี้ยหมอเขาแจ้งไหม
อืมถ้าเกิด ถ้าเกิดตอนนี้สามารถสามารถเดินได้แล้วครับโดยโดยแบบหมอหมอบอกว่าไม่ต้องใช้ไม้แล้วแต่ว่าเวลาที่คนเยอะเราใส่แบบ save เข่าอะไรนิดนึงครับตอนนี้ก็ใส่อยู่แล้วก็สามารถเดินได้แล้วประมาณ หนึ่งเดือนสองเดือนอ่ะก็คือสามารถเดินแบบปกติ สี่เดือนเนี่ยคือวิ่งได้กระโดดได้แต่ว่า แต่ว่าหมอประเมินแล้วน่าจะสามน่าจะน้อยกว่าสามเดือนครับ
มันกระทบกับกับงานไหมบางงานแบบบางงานเราอาจจะต้องแบบโชว์ร้องโชว์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้มันก็คือแบบอาจจะยังไม่ได้เต็มที่อะไรเงี้ย
โชคดีโชคดีที่ยังไม่ได้มีงานที่จะต้องเต้นหรือว่าต้องต้องกระโดดต้องอะไรอย่างเงี้ยครับก็ กระทบเรื่องไม่ได้เล่นกีฬามากกว่า
อ่า
ครับ
ของชอบเนาะ
ใช่ ก็ก็เป็นเพราะว่า
อันนี้หมอหมอเขาสั่งห้ามแบบว่าต้องงดไปก่อนกี่เดือนหรือว่าต้อง
งดเลยครับงดเล่นกีฬาน่าจะมีหลักสี่เดือน
สี่เดือนอย่างต่ำ
ใช่ครับสี่เดือน ใช่ไม่ได้เล่น
สิ่งที่เราต้องระมัดระวังตัวเองมากขึ้นไหมถ้าแบบสมมติว่าเรากลับมาเล่นได้แต่ว่ากลัวมันจะพลาดอีกไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่ครับคือ จะระวังไหมคือผมมันระวังนะ คือเล่นก็เล่นเต็มที่ในแบบของ ของกีฬาแล้วก็นักกีฬาแต่ว่าเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬามืออาชีพอะไร ถ้าเกิดมันมันผิดท่ามันก็เป็นได้ไม่ว่าจะคน ไม่แข็งแรงหรือคนแข็งแรง มันผิดท่านิดเดียวมันก็มันก็ผ่านไปแล้ว
อย่างอย่าง
อะไรนะ
มันแบบมันยังแบบคิดไหมอะไรเงี้ยฉันทำมันจะอันตรายอีกไหมอะไรประมาณนี้
หมายถึงระแวงเหรอว่าจะเกิด
ระแวง
ผมว่าต้องมีระแวงบ้างแต่ว่าเราก็ต้องแบบก้าวผ่านไปให้ได้อะในในความ ในความระแวงนั้นอ่ะ ผมว่าช่วงแรกที่เริ่มวิ่งก็อาจจะไม่กล้าลงน้ำหนักอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ต้องทำให้ได้
แล้วเพื่อนว่าไงบ้างเพื่อน ดูแลยังไงบ้างเพื่อนเพื่อน
เพื่อนเหรอเพื่อนเหรอก็
เออเออ ดอกเดียวตอนค่ำอ่ะเออ
มีใคร ยังไงบ้างให้กำลังใจยังไงบ้าง
เอาเมื่อวานเขาก็เพิ่งเพิ่งขาพลิกไอ้ข้อเท้าพลิก
อะไร
จะเตะบอลเนี่ยแหละ เขาก็เขามาถามก็ถามอาการแล้วก็ถามวิธีการรักษามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็แล้วก็น่าจะเป็นบทเรียนให้ใครหลายๆคนที่รู้จักผมมันระวังตัวเองในท่าที่มัน เออ
พลาดได้
ก็คือได้ได้ได้บทเรียนที่ว่าเรียนรู้ที่ว่าการเล่นท่าแบบพลิกตัวอย่างเงี้ย
ตัวเร็ว
มันจะเกิดอันตรายแบบนี้ แต่ว่าก็จะเตะบอล หายมาก็เตะบอล
อันนี้ขนาดเราวอร์ม
แสดงว่าตอนนี้แสดงว่าตอนนี้
อันนี้ขนาดเราวอร์มร่างกายแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
แสดงว่าตอนนี้ก็ดูแลการร่างกายเพราะว่าก่อนนั้นก็เจ็บด้วย
ก่อนแล้วเจ็บ
มันก็ยังกินฝัน
อะไรนะครับ
กินฝันอยู่
อ๋อแค่ไม่ อักเสบเฉยๆแบบว่า
แต่เขาทำพลิก
ข้อเท้าพลิกนิดนึงก็โชคดีครับ
แต่ของเรามันเอ็นขาดเนาะ
แฟนๆเขาก็เป็นห่วง ขอบคุณแฟนๆของยอนไงบ้าง
อ๋อขอบคุณมากๆเลยครับที่ ตั้งแต่ ตั้งแต่รู้รู้ข่าวอ่ะตั้งตั้งแต่แบบประกาศออกไปอ่ะทุกคนก็แบบส่งกำลังใจมาให้เยอะมากๆทั้งใน X ทั้งใน ไอ จี อย่างเงี้ยครับก็คือมีพลังในการกายภาพในการกลับมาให้ได้คือคือผมจะกลับมาให้ได้แน่นอนให้เร็วมากๆพรุ่งนี้ก็
เออพรุ่งนี้ก็วิ่งได้แล้วเนาะ พรุ่งนี้ก็วิ่งได้แล้ว
อาจจะเร็วไป
โอเคค่ะ
ครับ
โอเคเออ